ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee กลับมาพบกันอีกครั้งช่วงเช้าวันอังคารที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นำพาทุกท่าน มานมัสการขอพรจากพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโร หรือว่าพระครูบาไก่ พร้อมกับแม่น้ำหนึ่ง รวมไปถึงญาติโยม ณ วัดป่าปฐมเทวาราม เชิญติดตามรับชมครับ แรม สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ปีฉลู พระครูบาไก่ได้ต้อนรับญาติโยมที่เดินทางมาจากทั่วทุกภูมิภาคของไทย เพื่อเข้ากราบนมัสการขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว ที่สำคัญในช่วงวันนี้ได้มีเจ้าของเพจดัง คือคุณแม่น้ำหนึ่ง ได้เข้าร่วมบูชาวัตถุมงคล จากทางวัดด้วยนะครับ แม้ว่าจะเป็นวันปกติวันทำการ ไม่ใช่วันหยุดแต่ด้วยความศรัทธาของญาติโยม ที่เดินทางมาร่วมทำบุญกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้ไม่รับคือรับนะก็บอก ของหนูให้หนูเลือก ช่างทำเหลินของเหรียญ
โอเคนะ โอเคผม
อะไรนะ ช่างทำช่างทำเหลิน เขาจะเขียนยังไง ใช่ใช่เหรียญก็ผิดคำว่าเหรียญ อันนี้หนูเอามาไว้ เจิมให้เลย
ไหนเนี่ย จานคน คนบูชาแล้วก็ไม่แล้วก็ต้องเนี่ยทำโน่นทำนี่ให้ เนี่ยว่า
เหมือนโดนไงไม่รู้เหมือนโดนไงไม่รู้เหมือนโดนด่าเลย ยอมรับค่ะ อย่าขอต้องให้ลุงลุงเลือกให้ บอกเขาไม่ได้ไม่เลือก ลุงถูกประกาศ
ฮะเดี๋ยวเอาไปสัก อ่าคนนี้เป็น
ก็เอาเหรียญที่เราทำมา เราให้เขาทำ
ในส่วนของวันนี้นอกจากจะมีแม่น้ำหนึ่งพร้อมครอบครัวและพนักงานบริษัทของแม่น้ำหนึ่งยังมากด้วยญาติธรรมญาติโยม พุทธศาสนิกชน อย่างหลากหลายเดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดป่าปฐมเทวารามอย่างหนาตาก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับ
นี่แหละค่ะไม่แล้ว ไม่ได้กลับมาก่อนแน่ ติด ดูนะติด อันนี้ก็เอามั่งรีบแกะเลย ตัวน้อยหน้าตลอด
ฮะ
อยากได้เหรียญ อยากได้กลมกันใหญ่
อยากได้เหรียญกลม
เข้ามาเข้ามา
ในส่วนของวันนี้นอกจากจะมีแม่น้ำหนึ่งพร้อมครอบครัวและพนักงานบริษัทของแม่น้ำหนึ่งยังมากด้วยญาติธรรมญาติโยม พุทธศาสนิกชน อย่างหลากหลายเดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดป่าปฐมเทวารามอย่างหนาตาก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับ
นี่แหละค่ะไม่แล้ว ไม่ได้กลับมาก่อนแน่ ติด ดูนะติด อันนี้ก็เอามั่งรีบแกะเลย ตัวน้อยหน้าตลอดอยากได้เหรียญกลม
ฮะ
อยากได้กลมกันใหญ่
อยากได้เหรียญกลม
เข้ามาเข้ามา
เข้ากลม
ป้าพี่เก่ง
ในส่วนของภาคเช้าวันนี้ หลังจากที่มีญาติธรรมญาติโยม พุทธศาสนิกชนชาวไทยพุทธเดินทางมาร่วมทำบุญ ภายในวัดป่าปฐมเทวาราม หรือว่าวัดพระครูบาไก่ หนึ่งในจำนวนนั้นก็มีในส่วนของ เอฟ ซี คุณแม่น้ำหนึ่งนะครับ ได้เดินทางมาร่วมทำบุญ และก็ขอร่วม แจมถ่ายภาพ ชักภาพ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก และบางคนก็ดีใจนะครับ ที่ได้เห็นแม่น้ำหนึ่งมาทำบุญที่วัดในวันนี้นะครับ ถ่ายเลยครับ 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 พอดึงแมทขึ้นด้วย เออโอเค <laughs> เอาถอดเลยเดี๋ยว
เอาจะบาท
อันนี้ว่าแม่น ยังถามถามถามคนนั้นมีเจ้าภาพคนหนึ่งเราเป็นที่มองว่า ห้าบาท ห้าบาท
โอ้ห้าบาทแสนกว่าบาท
เอาเสียยิ้มหล่อๆก็ได้เสียยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆยกโป้งหน่อยยกโป้งหน่อย
แม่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 ก็ได้ค่ะ
นั่งเก็บอยู่ได้บ่
เอาแม่แม่ถ่ายกล้องไหน
ยับเดี๋ยวแม่ยับ ใช่แม่เนี่ย
แม่ต้องเอากล้องแม่มาค่ะไม่งั้นหนูถ่ายก็ส่งให้แม่ไม่ได้
วันวันไหนแม่น้ำหนึ่งจะมาอีก เดี๋ยวเรากล้องมา
โอ้โหยังไม่เป็น เอาเสียหันมาเสีย เอาเสียครับหันมาเออโชคโอ้ยได้เลยทีนี้ ผมดกมากเลย
กระสุนเบิ่งลูกแล้วแหม่ แต่ตั้งข้างอ่ะ ผมคือหลายกว่าลูก
ครับมาเด้อซื้อลอตเตอรี่ด้วยครับเด้อซื้อลอตเตอรี่ เจ็ดแปดเจ็ดแปดผมนี่ครับ เจ็ดแปดครับเจ็ดแปด
คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamchee ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เช่นเช่นเคยนะครับก่อนจากกันขอให้คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านมีความสุขกายใจ มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ